ขอสูงกว่านี้ นี่แหละสนุกโอ้ยรถความเร็วอ่ะ โอ้ยขำ อุ้ยตรงนี้กำลังดูเดือด โทมัสกำลังจะสอยวีต้าเริ่มมาแล้วโอ้ยไอด้าน่าสงสารเอ๊ะเลยลาล่าจะออกไหมลาล่าจะออกไหมจังหวะนี้ถ้าช่วยกันบี้ก็อาจจะออกได้ ลาล่านะคะอุ้ยพี่ริต้าจะดูจากแนวนี้แหละนะคะอุ้ยแรงมากอุ้ย หลุดทั้งคู่เลย อุ้ยออกคู่ โทมัสชนะคนเดียว โทมัสชนะคนเดียวค่ะ นี่คือที่มาของคนที่ไม่ทำอะไรเลยแต่ก็ชนะนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Brookhaven RP นะ และวันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมาแข่งรถบัมป์กับ FC ในเมือง Brookhaven RP นั่นเองค่ะ เย้ บอกได้เลยว่าหลังจากที่เขาได้อัปเดตรถคันใหม่มา พี่ริต้าก็ได้คิดคอนเทนต์ออกนะคะ ตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าเราเนี่ยจะมาแข่งรถบัมป์กัน โดยการจำกัดอาณาเขตนะคะ แล้วก็เราเนี่ยจะชนกันไปชนกันมานะคะ ถ้าเกิดใครออกจากอาณาเขตก่อนเนี่ยก็ถือว่าแพ้นะคะ มันก็จะคล้ายๆกับแบบว่าวิ่งไล่จับที่จับไปจับมาเป็นในอาณาเขตอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนมีใครเคยเล่นรถบัมป์ไหมพี่ริต้าเคยด้วยเหมือนเคยที่ Dream World นะคะ ใครที่ไม่เคยไปเล่นนะคะ ก็ลองไปเล่นในครั้งหนึ่งชีวิตนะคะ ก็เป็นอะไรที่ปวดหัวดีนะคะ แล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าก็มากับ FC แตกรังสุดคึกคืนนะคะ ที่ประกอบไปด้วยน้องเอเชีย โทมัส พัชชา อองฟองกระแต น้องออม น้องมะนาว น้องอนุ วิต้า อันดา ไอดา ลาล่า แล้วก็มินนี่นั่นเองค่ะ มาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เรามาเริ่มแข่งรถบัมป์กันเลยดีกว่า ไป โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้พี่ริต้าก็สร้างสนามแข่งรถบัมป์เสร็จแล้วนะ เป็นเกาะกำบังนะคะ อันนี้ไม่ได้เป็นทีมนะคะ แข่งเดี่ยวนะคะ เดี๋ยวพาไปดู นี่ เรามีระบบนี้แล้วนะคะ อ้าว ใช้ระบบนี้ครั้งแรก นี่นะคะ คนขับฝั่งนี้จะเป็นไอด้านะคะ แล้วก็มินนี่ แล้วก็วีต้านั่นเองนะคะ เย้นย้ำอีกทีนึงนะคะ ว่าไม่ใช่ระบบทีมนะคะ แค่ให้อยู่กันคนละฝั่งเฉยๆ ส่วนฝั่งนู้น อ้าว <laughs> ส่วนฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นโทมัสนะคะ แล้วก็ ลาล่า แล้วก็คนนี้น่าจะเป็นกระแตเหรอ หรืออันดา เฉยเลย ตั้งนานรถไม่เป็นไรนะคะนี่ อ่ะแล้วกฎของการแข่งรถบัมป์นะคะ เผื่อใครยังไม่เข้าใจกติกานะคะ ก็คือเราเนี่ยจับน้องๆค่ะมาแข่งกัน เป็นเดี่ยวๆเนี่ยแหละ แล้วก็คือให้น้องออกมาชนกัน พอพี่ลิต้าลองดูแล้วเวลาชนกันอ่ะ มันจะมีแรงปะทะ แล้วมันจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งอ่ะถอยไปก็คือทุกคนเห็นรั้วไหมใครนะคะ ออกจากรั้วถือว่าเป็นผู้แพ้นะคะ เรานะคะเราเนี่ยคนแข่งอ่ะก็คือจะต้องชนให้ฝ่ายตรงข้ามออกไปจากรั้วให้ได้ถึงจะเป็นคนแพ้นะคะก็คือโดนไอ้สีขาวๆนี่เองแล้วก็ห้ามออกจากเขตนี้ด้วยอันนี้พี่ริต้าก็เอารถมากั้นเป็นเขตเหมือนกันคืออยากจะเอารั้วมาตั้งเป็นเขตเหมือนกันแต่ว่ามันทำในถนนไม่ได้ โอเคอันนี้นะคะพี่ริต้าปรับให้ความเร็วของน้องๆเท่ากันนะคะก็คือความเร็วอยู่ที่55แล้วก็ตั้งดิฟให้เป็นสูงสุดเลยไม่แน่ใจว่าสูงสุดคือเท่าไหร่1หรือ 1.5 เนี่ยแหละค่ะแต่ให้ทุกคนสูงสุดเลยนะคะงานนี้น่าจะมันกันน่าดูนะคะทุกคนเข้ามากันพร้อมหรือยังเนี่ยคนขับฝั่งนี้ยังไม่เข้ามาออมไปไหนเดี๋ยวโอ้มินนี่เป็นคนขับนี่หว่าใช่ปะใช่คนขับเข้ามาครบแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่ริต้าไปยืนตรงไหนดีที่จะไม่เกะกะชาวบ้านโอเคค่ะตอนนี้น้องๆมากันครบแล้วนะคะพี่ริต้าจะนับถอยหลังแล้วนะคะเตรียมตัวนะคะ3 2เริ่มไปค่ะจะดื้ออ้าวพี่ริต้าหลุดไปตรงนี้เดี๋ยวนะดูก่อน โอ้พี่ริต้าจะดูน้องๆทันไหมอ่ะเดี๋ยวนะพี่ริต้าต้องดูจากมุมสูง ขอสูงกว่านี้ นี่แหละสนุกโอ้ <laughs> ยรถความเร็วอ่ะ โอ้ยขำ นี่เรากำลังมาดูอะไรกันโอ้ยเดี๋ยว ยังล้อรถถือว่ายังไม่หลุดออกไปค่ะล้อรถถือว่ายังไม่หลุดวะ น้องเก็บกดกันมาจากไหนอ่ะโอ้ยขำอ่ะโอ้ยปึ๊บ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  ปึ๊บอ้าวล้อคนนี้โอ้ยหลุดแล้วค่ะ เอเชียค่ะลาล่าแพ้ค่ะลาล่าแพ้ออกเลยค่ะน้องรู้นะคะเรามาดูทีมต่อไปกันใครออกแล้วออกเลยนะคะ โอ้ยออกไปอีกแล้วนะคะตอนนี้เหลือกันอยู่4คัน <laughs> พี่ลิต้าขำ ไม่มองมุมนี้แล้วมันตลกจังเลยอะนี่นะคะ นี่ยังถือว่ายังไม่ออกนะคะอ้าวอ๋ออันดาวออกแล้วอันดาวออกแล้วอันดาวออกแล้วเหลือ3คันเหลือ3คันคือน้องอย่าถอยเลยถ้าน้องถอยแบบไปไกลไปมันก็คือจะหลุดเลยเหลืออยู่3คันนะคะเฮ้ยตอนนี้เหมือนน้องโดนลุมเหมือนวีต้าจะโดนลุมนะคะมาดูกันว่าอุ้ยตรงนี้กำลังดูเดือด <laughs> โทมัสกำลังจะสอยวีต้า โอ้โอ้เจ้า โอ้ยมะนาวเฮ้ยถือว่าโทมัสออกแล้วโทมัสเดี๋ยวโทมัสออกแล้วนี่โทมัสออกแล้วโอเคเหลือ2คนค่ะไล่บี้กันเองแล้ววีต้าเอ้ยโหวีต้าหนูมาด้วยความเร็วอยู่นะลูกนะปึ๊บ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 พี่ริต้าต้องไปดูมุมสูงเดี๋ยวมองไม่เห็นเดี๋ยวมองไม่เห็นว่าน้องออกไหมยังไงไหม เดี๋ยว2คนดูแก๊งนั้นนี่ ไม่รู้จะเชียร์ใครดีตึ๊ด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 โอ้โหนี่จังหวะนี้เน้นๆนะคะงานเน้นๆเป็นไงว่าไงโอ้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดยังถือว่ายังไม่หลุดออกมานะคะพี่ริต้าจะนับล้อเป็นหลักนะคะให้ล้อมันหลุดออกไปก็คือโดนเส้นขาวนั่นเองยังนะคะยัง มีการพิมพ์อะไรกันด้วยไม่รู้นะพี่ริต้ามองไม่เห็นพอหมวดนี้ของ Brookhaven มันดีนะมันทำให้เราเห็นอะไรหลายอย่างน้องพิมพ์ว่าอะไรอ่ะอ่านไม่ออกอ่ะว้าวรถน้องคว่ำรถน้องคว่ำแต่น้องยังมีชีวิตอยู่สองคันแบบเดือดๆ <laughs> คือถ้าเกิดน้องสู้กันด้วยทางเนี้ยมันไม่มีทางไปต่อได้น้องจะต้องแบบมาสู้กันด้วยด้านข้างแยะดันกันไปดันกันมามันก็ไม่ออกเขตหรอกเนี่ยยังดูเดือดนะคะคู่นี้โอ้โหวีต้าคนเดียวด้วยอ่ะอันนั้นเป็นมินนี่กับออมนะคะห้ามเสียหลักเด็ดขาดเผลอแบบเลยไปแม้แต่นิดนึงคือออกเลย โอ้ยวีต้าโดนสอยโอ้โดนสอยโดนสอยโอ้ยจังหวะนี้ถ้าเมื่อกี้ถ้าเอ้ยเฮ้ยวีต้า โอ้ยถือว่าร้อยยังไม่ออกร้อยไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออกยังไม่ออกได้อยู่ได้อยู่ยังไม่ออกน้องกำลังตั้งหลักใหม่นะคะ โอ้โห โคตรแรงอ่ะสองคนนี้เป็นเมามันมากเลยอ่ะอย่างคู่นี้ยังไม่จบสักทีนะคะเนี่ยให้เวลาแค่2 นาทีถ้าไม่จบนี่เริ่มใหม่แล้วนะคะสองคนเนี้ยโอ้ยวีต้าหนีวีต้าโดนต้อนนะคะวีต้าหนีโอ้โหจังหวะนี้เมามันมากโทมัสเล่นอยู่นะคนเดียวน้องคงสงสัยกันเมื่อไหร่คู่นี้จะจบสักทีคะเนี่ย เป็นภาพที่ตลกมากเลยดูเดือดแล้วเมามันมากอ่ะโอ้ยวีต้าชนะทั้งสองคนได้ไหมนั่นดิชนะทั้งสองคนไปเถอะคือดูทรงแล้วไม่น่าจะจบนะดูดิน้องยังบี้กันไปกันมาโอเคโอเคโอเคชนะสองคนก็ได้ค่ะรอบนี้มินนี่กับวีต้าชนะค่ะ <laughs> วีต้าบอกสนุกว่ะ <laughs> ไปไปไปทุกคนไป standby ที่เดิมค่ะรอบสองรอบสองโอเคอันนี้เป็นรอบสองนะคะรอบสองรอบสองพี่ริต้าจะอยู่ตัวอยู่ตรงกลางนี่แหละพร้อมนะคะมา3 2 1เริ่มโอเคเริ่มค่ะตืดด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 ืดวีต้าทำก่อนเลยนะวีต้าเขายังเซียนอยู่นะคะที่ครั้งที่แล้วเขาชนะนะคะตอนนี้เขายังรู้สึกเหิมกระเริมอยู่นะคะอุ้ยพี่ริต้ามองแทบไม่ทันเลยอะ <laughs> น้องชนพี่ริต้าเดี๋ยวตรงนั้นเขากำลังดูเดือดเราต้องตามไปดูค่ะเดี๋ยวพลาดไปโอ้ยไม่รู้จะดูจากตรงไหนดีนะดูจากตรงนี้ดูจากตรงนี้ใครออกนะคะเริ่มมาแล้วโอ้ยไอด้าโดนสัตว์เอ๊ะเลยลาล่าจะออกไหมลาล่าจะออกไหมจังหวะนี้ถ้าช่วยกันบี้ก็อาจจะออกได้ ลาล่านะคะอุ้ยอุ้ยแล้วก็เดินคว่ำกระแตแพ้นะคะเอเชียลาล่าแพ้สองคนนี้วีต้ากับมินนี่อีกแล้ว <laughs> อันนี้แบบขำนะคันนั้นออกแหละตอนนี้อ้าวเจ๊มินนี่ออกหรือยังวะเนี่ยมองไม่เห็นน่ะเมื่อกี้ไม่ได้ดูพอดีขอโทษค่ะงั้นเราไปเฝ้าเขตก่อนว่าใครจะออกเขต สี่คนมาประชันกันหน่อยเร็วมาตรงนั้นก็เดือดตรงนี้ก็เดือดนะคะเหมือนแผนของโทมัสนะคะเหมือนนั้นรอให้เขาแพ้กันไปก่อนแล้วโทมัสค่อยแข่งตอนสุดท้ายไงก็ไม่รู้นะคะ อุ้ย แรงแรงนะคะแรงโอ้ยตรงนั้น มาชนรถของพี่ริต้าได้ยังไงกัน <laughs> โอ้ยน่ารักอ่ะเป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยค่ะสี่คนพี่ริต้าว่าต้องออกได้ถ้า2คนมันอาจจะยากเพราะมันไม่มีใครช่วยดันแต่4คนอ่ะมันช่วยกันแล้วก็บี้คนหนึ่งได้ค่ะรู้สึกว่าจะชนรถพี่ริต้าบ่อยมากกันเลยนะคะเนี่ยอุ้ย3คนนี้ทำไปอุ้ยต้องมาช่วยสมทบอ่ะจังหวะเนี้ยเนี่ยอัพปั๊บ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 พี่ริต้าก็บอกไม่ได้ทันหรอกค่ะสายตาฟ้าฟางอุ้ยเมื่อกี้โทมัสเกือบอุ้ยหลุดไปแล้วไอด้าหลุดไปแล้วนะคะตอนนี้อุ้ย2คนนี้กำลังปะทะกันอันนั้นแข่งกับตัวเองนะคะมินนี่บอกให้2คนนี้ประชันกันก่อนค่ะเดี๋ยวมินนี่ค่อยไปแซมอุ้ยวีต้าอย่างห้าวอ่ะวีต้าห้าวมากเลยอ่ะอุ้ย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 ออกไหมออกไหมมองไม่เห็นนะว่าออกไหมมองไม่เห็นนะว่าออกไหมหมูมองไม่เห็นนะไม่รู้ว่าวีต้าออกไหมอะเมื่อกี้มันนะดูเดือดมากเลยสาวคนอ่ะ ตัวตึงนะคะอันนี้คือตัวตึงในรอบที่แล้วก็คือมินนี่กับวีต้านะคะแล้วก็เพิ่มมาก็คือโทมัสก็คือ3คนนี้เป็นอันดับแบบ top 3ตั้งแต่ครั้งที่แล้วแหละโอ้โอ้โอ้ยวีต้าหนูออกแล้วล้อหลังหนูออกแล้ววีต้า หนูแพ้แล้วเหลือโทมัสนะคะกับมินนี่ <laughs> เหมือนแบบเหมือนกรรมการบอลอุ้ยอุ้ยอุ้ย รถอุ้ย เมื่อกี้ไม่รู้มินนี่ออกไหมอ่ะช่วยด้วยไม่รู้เมื่อกี้ไม่เห็นว่าออกไหมอ่ะ <laughs> ไม่เห็นว่าออกไหมอ่ะถ้าพี่ลิต้าพลาดอะไรไปก็ขอโทษด้วยค่ะเรามีแค่2ตาสู้ค่ะ2คนนี้นี่ฮะตัวตึงตัวตึงไล่บี้กันค่ะต้องไล่บี้ลองไปด้วยความเร็วเยอะๆค่ะนี่นะคะน้องกำลังพาด้วยความเร็วสูงเพราะพี่ลิต้าจำกัดความเร็วไว้แค่55ถ้าน้องมาความเร็วช้ายังไงน้องก็บี้คนนอกออกไม่ได้ค่ะอุ้ยน่ากลัวอุ้ยแต่อีกนานไหมคะเนี่ยสองคนเนี้ยดูทรงเหมือนจะยาวแล้วดูพี่ลิต้าไปนั่งมองไปยืนดูเขาเนี่ยดูตัวเองสองคนนี้น่าจะอีกนานนะคะดูทรงแล้วเนี่ยดูดิ <laughs> เฉือนกันน่าดูเลยอ่ะไอคนนอกนะคะบอกเมื่อไหร่จะจบสักทีเนี่ยอยากแข่งด้วยโอ้ยพอแล้วค่ะพอแล้วสองคนนี้ชนะไปเลยสองคนโอ้ โอ้โอ้โอ้จริงๆพี่ริต้าไม่ต้องดูจากมุมนั้นก็ได้นี่หว่าพี่ริต้าดูมุมไกลมุมนี้ก็ได้แล้วพี่ริต้าดูอย่างนี้ก็ได้นี่หว่าแล้วเราจะไปดูแบบเมื่อกี้ทำไมเนี่ยตรงนี้ก็เดือดเหมือนกันชนะไปเลยค่ะสองคนรอบ3ค่ะไปค่ะไปรอบ3โทษบอกเย่เพราะดูจบแล้วไม่น่าจะจบนะคะวันนี้มารอบ3ไป standby ค่ะอันนั้นถ้าเป็นชีวิตจริงพี่ริต้าโดนทับตุยแน่เฮ้ยพี่ริต้าเพิ่งเห็นว่ามีป้ายด้วยสู้ๆอุนเตอร์สู้ๆกับนอดันดันดา มาตัวแทนส่งเข้าประกวดนะคะนางสาวศรีสยามแล้วฝั่งนั้นก็มีป้ายเหมือนกันเขียนว่าอะไรเนี่ยพี่ไอด้าสู้ๆมินนี่สู้ๆโอเคพร้อมเรียงคะเนี่ยเอเชียกับลาล่าเกี่ยงกันว่าใครจะขับนะคะโอเคมาถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวปรับให้สว่างก่อนเตรียมตัว3 2เริ่มเอาเลยค่ะพี่ริต้าจะดูจากแนวนี้แหละโอ้ยแรงมากโอ้ย หลุดทั้งคู่เลยอ้อมไออานันดาแพ้แล้วค่ะออกทั้งคู่ค่ะเมื่อกี้บีต้าบอกพี่ริต้าฟาแรงจัดนะคะเมื่อกี้เอาดูไม่ทัน โอ้โหน้องบอกจะไปนอนแล้วโอเคในส่วนของสองคนนี้นั้นดู เมื่อกี้สองข้างมาแรงแบบปากกันโอ้อันนั้นออกแล้วอันนี้ออกแล้วออกแล้วออกแล้วลาล่าออกค่ะขาหลังหนูอะไปออกไปแล้วลาล่าออกไปแล้วค่ะพี่ริต้าเห็นค่ะขาหลังหนูออกไปแล้วค่ะน้องคงงงนะคะว่าหนูทำอะไรผิดโอ้นี่ ออกค่ะมินนี่ออกค่ะจริงๆลาล่าหนูออกตั้งนานแล้วหนูไม่มีสิทธิ์จะบี้ใคร น้องบอกลาล่าตายแล้วไม่ใช่เหรอใช่จริงๆแล้วมินนี่ไม่มีสิทธิ์จะบี้ใครนั้นมินนี่ไปต่อเออใช่ลาล่าตายแล้วมาชนหนูใช่เรามาดูสองคนนี้กัน <laughs> พี่ริต้ามีหลักฐานในนี้แน่นอนคือน้องๆมาดูได้เลยนะสามคนนี้เป็นไงบ้างนี่นะคะเรามาดูติดสนามสู้ๆ fighting ค่ะ everyone สู้ค่ะทุกคนคือลาล่าตายตั้งแต่แรกแล้วแต่พี่ริต้าพิมพ์ไม่ติดแล้วเพิ่งเห็นสามคันมาปะทะกันเลยค่ะเพราะสองคันมันออกยากสู้ๆสู้ๆค่ะดูแนวโน้มว่าใครโดนลุม <laughs> ตามติดชีวิตโอ้เด้อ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  เดี๋ยวดูว่าใครจะออกเส้นนี้โอ้โหไอ้ด้าไอ้ด้าโดนลุมไอ้ด้าโดนลุมจากด้านหลังและด้านหน้าค่ะทุกคนดูดิไอ้ด้าโดนลุมปุ๊บปุ๊บปุ๊บอุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้ด้าเกือบไอ้ด้าไอ้ด้า มันเหมือนเฉียดมินนี่ยังค่ะมินนี่ยังไม่ออกมินนี่ยังไม่ออกเมื่อกี้มันมีเหตุสุดวิสัยนิดหน่อยทุกคนสามคันมาชนกันค่ะโอ้ย โทมัสแอบอึดอึดอึดมินนี่ เร็วเร็วเร็วมินนี่มินนี่มินนี่ว้ายเกือบแล้วโทมัสเสียหลักโอ้โอ้มินนี่ออกเองเหรอลูก <laughs> มินนี่ตายค่ะตายเองเลยอุ้ยไอ้ด้าหนูจะชนะแล้วก็ตอนนี้แหละลูกมาค่ะสองคันชนค่ะบังคับว่าต้องชนกันชนกันไปเลยชนกันไปเลยอ้าวมินนี่มาได้ไงลูกอ๋อมินนี่ของหนูจะย้ายฝั่งค่ะโอ้ยจังหวะนี้ ไปเลยไปเลยพี่ริต้าเชื่อว่าสองคนก็สามารถทำให้ออกได้ไม่ต้องมีสามคนหรอกดูเดือดค่ะดูเดือดน้องจะตบกันนอกจอไหมคะเนี่ยโอ้โห ดูเดือดน่าดูเลยอะ <laughs> เดือดแบบต้มมาม่าเลยนะคะดูบอกโอ้โหโอ้โหดูสีหน้าพวกเขาแข่งขัน สีหน้าพวกเขาแข่งขันจริงจังมากเลยอะโอ้ยน้องใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆโอ้จ๊ะคือถ้าน้องมาข้างๆอะสามารถเอาออกได้แต่น้องเย่นโยไปเย้มาอยู่ตรงนี้คือเหมือนอยากจะชนะทั้งคู่เฮ้ยเดี๋ยวน้องมีการเซลฟี่นะคะเก็บไว้เป็นที่ระลึกออมบอกโอ๊ยไม่น่าจะจบสักทีอะนะใครวางอ้าวมีคนวางตู้เซฟเหรอเกิดอะไรขึ้นเอาสองคนนี้ก็ยังไอ้นี่อยู่ ชนะเลยค่ะทั้งสองคนพอแล้วค่ะชนะแล้วค่ะโอเคจบแล้วค่ะจบแล้วจบแล้วเย่โทมัสชนะอีกแล้วอ่ะเย่ตอนนี้ไอด้ากับโทมัสเป็นฝ่ายชนะนะคะไปรอบสี่มาค่ะรอบสี่โอเคเตรียมตัวค่ะเตรียมตัวอันนี้รอบที่4แล้วนะคะวันนี้เราแข่งอ่ะ5รอบ3 2เริ่มค่ะมาเลยมีแค่5คันนะคะถ้ามาแรงๆก็อาจจะหลุดเลยตั้งแต่แรกเหมือนตอนแรกอะน้องมาแบบปะทะมากอะแล้วก็หลุดเลยทั้งคู่น้องไม่กล้าเลยนะคะน้องยังน้องเข้าใจอะไรผิดป่ะโอ้ไอด้ามาแรงค่ะเหมือนไม่มีคนกล้าเปิดงานนะคะ โอ้ อุ้ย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  ออกแล้วค่ะออกแล้วออกแล้วคนนี้ใครเนี่ยลาล่าออกค่ะลาล่าออกแล้วลูกลาล่าคนที่ขับกับลาล่าใครลูกลาล่าออกแล้วลาล่าออกแล้วลูก เอาแล้วทิ้งรถไว้ตรงนี้เลยเหรอลูกอะไรเนี่ยเอาแล้วพี่ริต้าขับไม่ได้โอเคโอเคโอเคไปต่อไปต่อไปต่อเฮ้ยถึงไหนกันแล้วเนี่ยถึงไหนกันแล้วเนี่ยไปดูไปไหนเอ้ยเราต้องไปกรรมการโอ้จุ๊จุ๊จุ๊เมื่อกี้ไอด้าออกหรือยังอ่ะไม่รู้ไม่เห็นไม่สนใจเอาเฮ้ยมีคนหนึ่งออกแล้วเนี่ยมินนี่ออกไปแล้วเมื่อกี้ไอด้าเหมือนจะเหลื่อมๆมานิดนึงมินนี่โอ้ยรถแรงมากรถแรงนะคะผลของรถแรงอุ้ยสองคนนี้นะคะไอด้านะคะกำลังใช้ตูดสอยกระแตอย่างดุเดือดโอ้ยเกือบตั้งหลักไม่ทันนะคะรถแรงมากโอ้สามคนนี้ต้องมีคนออกสักคนหนึ่งโทมัสต้องมาแจมลูกมันจะได้จบเร็วๆนะเฮ้ยพี่ริต้านั่งหลังกระแตแล้วล่าสุดพี่ริต้าขอนั่งเป็นตัวถ่วงค่ะเอาเลย อุ้ยออกคู่ โทมัสชนะคนเดียว โทมัสชนะคนเดียวค่ะ นี่คือที่มาของคนที่ไม่ทำอะไรเลยแต่ก็ชนะนะคะเฉยเลยอ่ะไม่ต้องทำอะไรก็ชนะได้ อะไรเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรอ่ะชนกันเองแพ้กันเองล่าสุดครั้งหน้าน้องจะไม่กล้าชนเลยค่ะกลัวแพ้รถแรงจัดนะคะรอบ5ค่ะโทมัสชนะค่ะมา เตรียมตัวเลยค่ะเตรียมตัวเลยเตรียมตัวเลยค่ะไม่มีใครลงแข่งเลยนะคะอันนี้ก็นั่งกินป๊อปคอร์นต่อไปแล้วกันนะคะโอเคแค่นี้ก็ได้ค่ะอะดูบอกไม่ค่ะขี้เกียจเตรียมตัวค่ะ3 2 1เริ่มไปรอบที่5ค่ะ4คันน้องมะนาวบอกถ้าหนูหลุดแสดงว่าออกนะคะแบตหมดโอ้ โอ้ตรงนี้กำลังดูเดือดโอ้ โอ้ตรงนี้ก็ดูเดือดไม่รู้จะดูใครก่อนดีสองฝั่งเลยโอ้โอ้โอ้ โอ้ ยังไม่ออกยังไม่ออกโอ้โอ้ยเกือบอ้าว <laughs> เมามันมากเลยตรงนี้อุ้ยเขาแข่งกันเป็นคู่หรือไงเนี่ยดูสิ ต้องมาแจมกันอย่างนี้ถึงจะสนุกโทมัสเอ๊ะ หนูนั่งรอดีกว่าค่ะเดี๋ยวพวกเขาก็แข่งกันเองแพ้กันเองค่ะ โทมัสกะจะเอาอีกแล้วนะฮะอุ้ยทุกคนบี้โทมัสหน่อยค่ะเร็วแรงทะลุนรกว้าวออกแล้วออกแล้วออกทั้งคู่เลยลาล่ากระแตลาล่ากระแตออกค่ะเหลือ2คนนี่มินนี่กับโทมัสตัวตึงค่ะยาดมไหมจ๊ะเผื่อเหนื่อยนะคะเขาเผื่อเหนื่อยเผื่อร้อนกันน้องมาค่ะแบบฝั่งนี้ค่ะมาชนแนวนี้ค่ะ เนี่ยมาชนแนวนี้กันค่ะเนี่ย ชนแนวนี้ค่ะจะได้รู้แล้วรู้รอดกันไปจะดื้อถือ จะดื้อดื้อดื้อ เอ้ายังไม่ออกยังไม่ออกหรือเราต้องจำกัดเขตไหมโอ้ โอ้ ยังไม่ออกพี่ริต้าไม่ยอมให้ชนะ2คนหรอกนะแต่นี่เอ้า มินนี่เอ้าเธอพัชนะอีกแล้ว โทมัสชนะค่ะ โอ้โห กี่สมัยติดเนี่ย ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เวอร์ โอเคค่ะ ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเล่นแข่งรถบัมในวันนี้ ซึ่งบอกได้เลยว่าสนุกมากนะคะ วันนี้โทมัส MVP มาก ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่ายจีด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะ เพื่อที่จะติดตามข่าวสารนะคะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงทาง Story จีจะได้เข้ามาเล่นพร้อมกันแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย